สวัสดีค่ะยายหญิงพากินพาเที่ยวนะ ตอนนี้เราก็ พามาเอ่อ ชมบรรยากาศแถวแถวเอ่อ อพาร์ตเมนต์นะเออแล้วก็มาเจอเพื่อนบ้านเขากำลังเก็บผักขมแบบ ธรรมชาติแบบธรรมชาตินะ ค่ะ เดี๋ยวยายจะไปเที่ยว
นี่นะคะ อันนี้คือบรรยากาศในบางเสร่นะคะ เดี๋ยวไปดูคุณยายต่อกันเลยนะคะ
วันนี้เรามีแผนกันว่าจะไปเก็บมะม่วงนะคะ
เออ ขี่เขาพูดไปด้วย
วันนี้นะคะ เราก็มีแผนจะไปไหนกันคะ
ไปเก็บมะม่วงค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
สุดๆไปทำน้ำปลาหวาน
เก็บมะม่วงสดๆไปทำน้ำปลาหวานนะคะ
ดูซิว่า
เดี๋ยวคอยดูนะคะ
ดูซิว่าเราจะได้เยอะไหมนะคะ
ยายระวัง อุ้ยกลัว นี่นะคะ
แล้วเดี๋ยวพอคนนึงเก็บคนนึงถ่ายนะ
โอเคค่ะ ยายระวังรถ
ตอนนี้เอ่อก็มาถึงบ้านพี่พินแล้วนะกำลังจะให้หลานหลานเก็บมะม่วงนะแล้วคอยคอยดูกัน แล้วเจอหมาตัวใหญ่มากน่ารักมาก
อืม โหลายเดียวกับชุด
เนี่ยพันเนี้ยลายเนี้ยหายากมากนี่
นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้แจนไปอย่าจับมันเดี๋ยวให้แจนไปเก็บมะม่วงนะคะ อย่าพิเรนตอนนี้ เราก็จะให้แจนเก็บมะม่วงนะคะ ตอนนี้ก็ได้มาลูกหนึ่งแล้วนะคะ นี่นะคะ
เดี๋ยวพอไปถึงแล้วก็จะเอาไปตำทำน้ำปลาหวานกัน
เดี๋ยวเราเดี๋ยวพอไปถึงบ้านเราก็จะไปทำน้ำปลาหวานกันนะคะ นี่
โอ้โหใบกะเพราเยอะแยะเลยนะ
หืมกลัวมดอ่ะ อุ้ย
มีมดด้วยเหรอ
ก็มดแดงตัวใหญ่ๆไงที่มันชอบไต่ต้นมะม่วงอ่ะ
นี่นะคะ นี่ไงบนหัวเองเนี่ย
ฮะ อ๋อ
หมายถึงว่ามะม่วง
นึกว่ามด หนูรู้แล้วแหละว่ามีมะม่วงแต่ว่าหนูกลัวมด
<laughs> เยียบเลย นี่นะคะกำลังเก็บ <laughs> ไม่มีมด ได้สองลูกแล้วนะคะ เราจะมาเอาอีกลูกหนึ่งนะคะ สูงไป เอ้ย นี่นะคะ มะม่วง ไปค่ะ
ได้แล้วสองสามลูกเป๊ะ
นี่นะคะ แจนพวงใหญ่เนี่ย เนี่ย
ก็หนูจ้องพวงนั้นแหละ แต่ว่าตอนที่มาเก็บกับแม่แม่บอกว่า อย่า
อืมมันมาอีกเลย
ทำฉันเลย
มันมาอีกเลย
เนี่ยตรงเนี้ยมดเยอะ
ไหนไม่เห็นมีเลย
เนี่ยมันถูกกระลอกกินไปแล้วไปแล้วเนี่ย
เออถ่ายใกล้ๆด้วย
ลูกสุดท้ายขอใหญ่ๆแล้วกัน ขอใหญ่กว่า
นี่นะคะ
โอ้ ลูกใหญ่ๆอยู่ด้านบน ลูกใหญ่ๆอยู่แต่ด้านบน น่า นี่ ซึ่งเราเก็บไม่ถึงแน่ๆ ใหญ่มาก แต่ว่ามันอยู่ด้านบนนะคะ
โมมีมดแดงเต็มโรยค่ะเต็มโรย
เมื่อกี้เหมือนมันกัดหูเรา
<laughs>
ไม่เป็นไรนะคะเรา
ยายที่เหลือสูงหมดแล้ว
มันมีอันต่างๆด้วยนะ
มีแต่สูงสูง
เอามะม่วงมา
ได้มาสามลูก
เออ
นี่ นี่
โอเคเอาเก็บไว้ ไปเดี๋ยวยายจะพากลับละ
กี่ลูกคะ
สามลูกค่ะ
เราจะไปทำอะไรอะไรกันคะ
เราจะไปทำมะม่วงน้ำปลาหวานกันนะคะ
แล้วเดี๋ยวไปคอยดูนะคะ ว่าเราจะทำยังไงนะคะ มะม่วงสามลูกใหญ่มากค่ะ เก็บเองสดๆจากต้นเลยนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้คุณยายก็กำลังซื้อหอม ซื้อกระเทียม ซื้อพริกนะคะ
ก็รอดูตอนที่เขาหยิบให้ด้วยว่า
เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เขาเอาให้ด้วยนะคะ อันนี้หอมเขาแกะสดๆเลยนะคะ
ไม่เอามาจากเออ ศรีสะเกษ
เอามาจากศรีสะเกษนะคะ
อืม เราจะซื้อหอมกระเทียมไปไว้ใช้นะคะ เพราะว่าของของใช้ในครัวเรือนมันจำเป็น เราก็เลยจะซื้อ เพราะว่าเขาเก็บมาจากศรีสะเกษแบบสดใหม่อืมแต่เป็นของแห้ง
เฮ้ย
โอเคนะคะ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวไปดูกันนะคะ
รอหอมกระเทียมพริกอยู่นะคะ เห็นไหม
เขากำลังจะใส่ถุงให้นะคะ <laughs>
แมลงวัน one two three four five six seven eight nine ten
คุณยายมีความสุขค่ะ
อืม
ชิวๆ คุณยายหลบรถค่ะ เดินหน้าอ่ะ โอเค
อยู่หน้ามัน
ไปไหนไปไหนไม่ได้กลัวโควิดก็
พัทยาตอนนี้เลสโซนนะ
เลโซน อืม ก็พื้นที่สีแดงชลบุรี
ค่ะ
อืม เราไม่ได้กักตัวอยู่ในบ้านแต่เราก็ไม่ได้ไปห่างจากบ้านเท่าไหร่ก็อยู่ได้แถวหมู่บ้านนี่แหละอืม
อันนี้แหละที่เราอยู่นี่ก็ในบางสะเลนะคะ
เราไม่ได้ อืม <laughs> โอเคค่ะ
เดี๋ยวไปดูตอนได้หอมได้กระเทียมนะคะ นี่นะคะ
เลยหมาเขาก็ไม่ให้ไป
คุณยายก็กำลังจะกลับแล้วนะคะ นี่ค่ะ คุณยายก็กำลัง
โอ้ยหมูตัวใหญ่มาก
เจอหมู
เดินไปนะคะ แล้วก็เจอหมูด้วยค่ะ
ยายเดินอ่ะ
หมู ยายอยู่นี่ก่อน รถ โอเคไปเลย
อืม ว้าว ว้าว
อย่าแจน เดี๋ยวมันกัด ดูหมู นี่ไงตัวที่แม่ให้ถ่ายให้ยายอ่ะ
ตูดหมู ตูดหมู ชอบใจ
หมูนะคะ
ชอบใจใหญ่
เนี่ยยายมันเดิน
อุ้ยตัวใหญ่มากอ่ะ
ดูตูดมัน ยายเดี๋ยวมันกัดนะ
ตอนนี้ยายมาเจอเพื่อนแล้ว
สีแดงๆนั้นจิมหมู
หันมาค่ะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
อะไร
ไปถ่ายด้านหน้าบ้าง
ถ่ายรูป โอเค ตอนนี้คุณยายมาทำอะไรคะ
ตอนนี้คุณยายก็มาเล่นกับหมู
หมู
<laughs> เห็นไหม ใครเคยเห็นหมูป่าไหมหมูอ้วน
อุ้ย
อุ้ยนี่ไงหมู
<laughs> เลี้ยงแบบธรรมชาติเลยนะ
กัดไหมเนี่ย
ไม่กัดหรอกปะ
ไปค่ะ
มันไม่ใหญ่
เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะคะดูหมู
หนูอยากลองอุ้มมันอะ
เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยค่ะ ก็จะไปนั่งชิลๆนะคะ
ถูกฝรั่งหนูกลัวฝรั่งอ่ะ
นี่นะคะ ปิดหมดละ นี่นะคะ
ดีนะ
แต่ไม่รู้จะมีร้านไหนเปิดหรือเปล่าคะ เป็นตลาดไนท์บางสะเลนะคะ นายเอกไม่อยู่อ่ะ
เฮ้ยจะอยู่ข้างใน
นี่นะคะ อันนี้คือในบางเสร่นะคะ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะคะ คุณยายไปไวมากค่ะ เราก็หอบเหมือนเดิมตามสเต็ปนะคะ ก็จะถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าบ้านกันเลยนะคะ
ใครวะ
<laughs>
อาจจะแบบว่าครอบครัวเขารู้จักยายแล้วแบบไปแนะนำแล้วก็ให้ดูลูกอะไรประมาณนี้หรือเปล่า
ตอนนี้เราก็ถึงบ้านกันแล้วนะคะ เดี๋ยวขอเข้าบ้านแป๊บนึงนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงบ้านกันแล้วนะคะ เราก็ไปเก็บมะม่วงทำอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะ วันนี้นะคะเราก็พาไปชิลกันนะคะ คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยายหญิงพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย